สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ อันมื้อนี้บ้านสองเอมีต้นไม้มานำเสนอจ้าพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะจ้าสีขาวจั่งซี้ ต้นไม้ต้นนี้บอกไว้ก่อนเลยจ้าว่าอยู่นำบ้านสองเอนี่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วจ้า มันมีความแปลกสองอย่างนะจ้าเนาะ ก็สิอันเอามาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนี่นะจ้า อันตั้งแต่อยู่นำกันมาสิบกว่าปีนี่ ออกดอกสองเทื่อจ้ะ ดอกก็เป็นดอกสีขาวยาวๆเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่มีกลิ่นอิหยัง เป็นสิบปีได้จ้ะออกดอกแค่เพียงแค่สอง สองเทื่อเองจ้ะ ตอนแรกก็บ่รู้เดะจ้ะว่ามันเป็นต้นอิหยัง ต้นชื่อว่าจั่งใดเนาะจ้ะ ก็เลยไป search เบิ่งใน Google จ้ะ น่าสิเป็นต้นพลูด่างเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นต้นคือกันเลย แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ เมื่อสิบปีที่แล้วตอนที่ได้มาน่ะจ้ะ มันบ่เป็นต้นจั่งซี้เดะจ้ะ มันเป็นต้น เป็นเป็นใบสีเขียวไปหมดเลยจ้ะ บ่มีเป็นด่างจั่งซี้ เบิ่งดูนั่นจ้ะ อันหนึ่งเป็นสีเขียวน้อยๆจั่งซี้จ้ะ อันหนึ่งก็เป็นแบบว่าขาวแล้วมีเขียวอยู่ขอบจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ตอนซื้อมาใหม่ๆมันมันเขียวหมดเลยเดะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้เกี่ยวกับต้นพลูด่างนี่ คอมเมนต์เข้ามาให้บ้านสองเอหูตาสว่างแหน่เด้อจ้ะ อันนี้เบิ่งดู นี่อันนี้คือใบใหม่ออกมาใบคืออ่อนๆเลยจ้ะ มัน มันสิเปลี่ยนไปเรื่อยเดะจ้ะ พอมันแก่มาแล้วมันก็สิเป็นเข้มสีเข้มกว่าเก่า ใบมันก็สิเป็นมันๆแหมจ้ะ อืม อันนี้ก็แปลกเนาะจ้ะเนาะ สังเกตเบิ่งมันเออ มันคืองามแท้เนาะ มันงาม งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ หรือว่า หรือว่ามันสิเป็นแบบพืชใบด่างอิหยังคือจั่งเขาเจ้ากำลังฮิตๆอยู่บ่จ้า แต่ว่าเราก็รดแต่น้ำซื่อซื่อเดะจ้า อันหนูอยากสิขยายพันธุ์มันอยู่จ้า จักสิเฮ็ดจั่งใดบ่กล้าตัดมันออก แล้วก็หรือว่าเราสิเปลี่ยนกระถางพี่น้อง คอมเมนต์กัน อันเบิ่งใบนี้แหน่จ้า ใบนี้แฮ่งงามงามคือจั่งคืออยู่คนละต้นเลยจ้า ใบสีขาวนี่แหม มันก็งามเป็นลาย ลายแต่ละใบนี่บ่คือกันเลยจ้า เบิ่งไปก็เพลินตาดีนะจ้า จากสิขยายพันธุ์มันหรือว่าเราต้องตัดไปชำให้รากมันงอกหรือว่าจั่งใดน้อพี่น้อง ช่วยคอมเมนต์มาบอกบ้านสองเอแหน่เด้อผู้ใดรู้ต้นพลูด่าง เบิ่งดูอันนี้งามงามจ้ะ สวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้ะ อยากสิเอาต้นไม้สวยๆงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้า แล้วก็คันไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้าน สองเอ แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ